ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่องของสะสมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งได้มาจากทางช็อปนะครับ ก็จองไว้บอกน้อง SA ไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าข้างในคืออะไร นี่เป็นของผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ของผู้หญิงแน่ๆนะครับ กล่องใหญ่พอสมควรเลยครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้นะครับเพิ่งได้มา จริงๆได้มานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวให้ดู แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค นี่ครับ นี่ถุงใหญ่มาก โอ้โห โอเคครับ เป็นกระเป๋า Hermes Herbag Backpack ครับ สีดำนะครับ แล้วก็ไซส์อันนี้เขาเรียกไซส์อะไรไม่แน่ใจก็คือเป็นวัสดุ ตรงนี้เป็นวัสดุหนังแคนวัสนะฮะ
แคนวาส
แคนวัส แล้วก็อันนี้เป็นหนังแท้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีซิปสำหรับใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ เวลาเราสะพายหลัง อันนี้จะเป็นส่วนที่ป้องกันการขโมยได้ดีก็คือมันอยู่หลังเรา แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรสะพายหลังนะครับนะฮะโอเค ทีนี้ตัวนี้วัสดุตัวนี้ก็คือว่ามีสายนะครับ สายไว้สะพายก็เป็นสายหนังแท้นะครับ แล้วก็การเปิดปิดก็สไตล์ Hermes นะฮะ ยากนิดนึงนะครับ ก็คือเราต้องกดมันแล้วก็ดึง นี่ขโมยของคงยากพอสมควรแล้วฮะ ถึงจะเปิดได้ ขนาดเจ้าของเองยังเปิดลำบากเลย ก็ตรงนี้เป็น ข้างในก็จะ โอเค ก็กว้างจุได้เยอะพอสมควรฮะ จะมีกระเป๋าใบน้อยมาให้ด้วย ไว้สำหรับใส่ของมีค่าไว้ข้างใน แล้วก็ใส่เป็นซิปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ของมีค่าพวกพาสปอร์ตหรืออะไรเราเดินทางก็ใส่ไว้ข้างในได้นะครับ แล้วก็มีกุญแจน้อยมาให้ กุญแจน้อยของ Hermes ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือด้านหลังนี้ครับ จะเห็นว่ามีรูสำหรับใส่กุญแจ แล้วก็กุญแจมาคล้องตรงนี้นะครับ เพื่อให้กระเป๋ามันแน่นขึ้นนะครับ ก็ทีนี้ข้างใน เรามาดูข้างในความจุของมัน นะความจุของกระเป๋าก็ถือว่า จุเยอะพอสมควรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมมติผมไปทำงาน ผมมีโน้ตบุ๊ก1เครื่องนะฮะเป็นโน้ตบุ๊ก14 นิ้ว นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ มันจะพอดีเป๊ะ นี่คือ maximum ของกระเป๋าใบนี้ที่ใส่โน้ตบุ๊กได้คือประมาณ 14 นิ้ว ถ้าเกิดว่าใหญ่กว่า 14 นิ้วไม่น่าจะใส่ได้นะฮะ พอใส่เข้าไปวิธีการปิดก็เหมือนเดิมคือเรากดเข้ามานะครับ ก็ เอาจริง ปิดยากนิดนึงนะฮะ การใช้งาน ก็ไม่ง่าย ก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราต้องกดตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ นี่คือกระเป๋ามีโน้ตบุ๊กอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็ วิธีการสะพายเราสะพายได้2แบบนะครับสะพาย ด้านข้างอย่างนี้ หรือเราจะสะพายเป็นเป้อย่างนี้เลย นี่คือสะพายขึ้นมาเป็นเป้นะครับ ก็ กำลังดีฮะไม่ใหญ่ไม่เล็ก นะครับ ก็ใส่โน้ตบุ๊ก1เครื่องใส่ มือถือใส่ที่ชาร์จอะไรได้ สามารถใช้ในการเดินทางได้แล้วก็ค่อนข้างจะ แน่นหนานะฮะโดยเฉพาะ วิธีการล็อกของเขานะฮะค่อนข้างจะ แน่นมากนี่สะพานข้างอย่างนี้นะฮะ ก็น่ารักดีฮะ มันก็เป็นวัสดุที่แบบโดนน้ำสมมติเราเดินในที่ที่ฝนตกพอดี มันก็จะไม่เป็นไรนะฮะวัสดุเป็นวัสดุแคนวาส แล้วก็โอเคหนังมันอาจจะก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะฮะวัสดุค่อนข้างดีนะครับ ก็เหมาะกับการ ไปทำงานหรือว่าไป เดินทางนะฮะ ยังไม่เคยใช้แต่ว่าหลังจากรีวิวตรงนี้แล้วคงเดี๋ยวรอบหน้าเดินทาง ไปทำงานต่างประเทศรอบหน้าจะเอาตัวนี้ไปถือให้ดูนะครับ แล้วก็ตามผมได้ใน IG เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวทิ้ง IG ไว้ในใต้คลิปในคลิปนี้นะฮะไปดูว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยรูปออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่สำหรับการชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ